สวัสดีค่ะ สาวไทยใหญ่ก็จะมาหมักไก่นะคะทำเครื่องหมักไว้ก่อน มีสามเกลือ กระเทียม พริกไทยรากผักชี แล้วก็ปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ เราจะหมักไก่ไว้กินพรุ่งนี้ หมักน่องไก่ น่องไก่กับปีกไก่เราจะเข้าอบพรุ่งนี้ค่ะ สามีอยากกิน กินกับข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดไก่ไว้แล้วนะ แต่จะทำอันนี้ก็มันไม่อร่อยหรอกเพิ่งหมัก ไก่3 กิโลค่ะ ได้2 กิโลกว่า น่องปีก1 กิโลน่อง1 กิโล นี่ค่ะ ใส่น้ำมันงาเข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เหล้าจีนเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ หอมมากค่ะพี่น้อง อยากให้เห็นเนาะ อยากให้เห็นเพราะว่าจะได้มีกลิ่นเข้าไปใน เพราะว่า นี่ค่ะ แล้วก็หมักไว้วันนี้นะพรุ่งนี้แล้วก็อบเลย มันจะได้แซ่บเวอร์กว่านี้นะ ถ้าเราหมักวันนี้แล้วกินทำกินวันนี้มันไม่อร่อย นี่ค่ะ แต่เสียดายเราไม่มีซอส ใส่ซอสแม็กกี้ได้เปล่าก็ไม่รู้เนาะ เอาสีสันเฉยๆ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ เหล้าจีน1ผานะ เนี่ยหมักเข้าไปเลย คนอผงชูรสกับเกลือใส่เข้าไป หมอยจะได้ร่วงๆ แซ่บเวอร์ ออกเค็มๆหน่อยไม่เป็นไรหรอก เสร็จแล้วแล้วก็แรปแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยค่ะหมักไว้ เช็ดขอบก่อนนะเพราะมันเลอะ นี่ค่ะ ใส่ถุงแล้วก็แรปเลยค่ะ แรปแบบนี้นะเข้าตู้เย็นไปเลยค่ะ แลบอีกชั้นหนึ่งเนาะเพื่อกินออก เสร็จค่ะพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็อบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สาวไทยใหญ่ก็มาอีกแล้ว สาวไทยใหญ่จะมา อันนี้ถั่วเน่านะคะ พี่น้องอันนี้คือถั่วเน่าค่ะ อันนี้คือถั่วเน่าเราจะมาแกงส้มหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ไก่ค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ ตอนนี้เป็นถั่วเน่าเราจะทำแบบไทยใหญ่นะเราจะแกงแบบไทยใหญ่นะคะ เราจะใส่กระเทียมกับพริกค่ะ นี่ค่ะ ถั่วเน่าเรา เอามาจากเมืองไทยนะถั่วเน่าเราเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไม่ได้จี่ไฟเลย เดี๋ยวเราจะจี่ไฟแล้วก็ใส่เก็บไว้ แล้วก็เวลาเราจะทำกินเราก็มาตำเลยใส่กระปุก แบบนี้นะคะพี่น้องค่ะไม่เห็นหน้าสาวไทยใหญ่เลยเนาะ วันนี้มาแบบลายเสือค่ะไม่เสือเครื่องอาฮ่าอาฮ่าแล้วท้อง ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะยังไม่ได้คลอดเลย กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะแล้วก็จะแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะวันนี้เราจะแกงหน่อไม้ใส่ไก่ โอ้ยใครจะเขียนมาจังเลยกำลังอัดคลิปอยู่เขียนดีจังเลย กำลังอัดคลิปวิดีโอไม่ต้องเขียนมาบ่อยก็ได้ค่ะวันนี้อากาศดีนะคะพี่น้องค่ะ สว่างสวัยเลยค่ะในบ้านเรารกเหมือนเก่าถ้าไม่รกก็ไม่ใช่บ้านสาวไทยใหญ่นะคะมันต้องรกๆไว้ก่อนนะคะถึงจะสวย ไม่ต้องไปทำแบบว่า ไม่ต้องทำแบบว่าบ้านรกนะบ้านไม่สะอาดบ้านสะอาดเกินก็เดี๋ยว ผีบ้านผีเดือนไม่อยู่ด้วยนะถ้าบ้านสะอาดเกินนะคะ สาวไทยใหญ่ตำพริกแกง หน่อไม้ก่อนนะคะหน่อไม้ส้มค่ะ มีถั่วเน่าพริกแห้งกระเทียม แล้วก็จะไปหั่นไก่หั่นอะไรก่อนนะคะ เราจะมาล้างไก่ก่อนนะคะพี่น้อง เราทำปีกไก่ค่ะ จะแกงให้หมดเลยกินหลายๆวัน หนาวมากเลย เราจะมาหั่นครึ่งนะหั่นทีละครึ่ง หั่นทีละครึ่งก็พอ แต่ละหั่นสองนะคะ โทษค่ะมองไม่เห็นกล้อง แกงใส่ปีกไก่ใหญ่ๆไปเลยเจ้า โอ้เยอะอยู่นะนี่ก็ แกงเอาใส่เนื้อเยอะๆนะกิโลหนึ่งเลยแกงอะ ไก่1 กิโลค่ะ ถ้าแบบบ้านๆนี่แหละมีความสุขกว่า ถ้าแบบบ้านๆเรามีความสุขกว่านะคะ ก็จะมารวนไก่นะคะพี่น้อง ใส่ให้หมดเลย1 กิโลไก่ เหมือนติดหม้อไม่ใช่อะไรอ่ะ กิน2 วันค่ะ เสาร์อาทิตย์ค่ะประหยัดอยู่เยอะเลย แกงหม้อนี้ก็ประมาณ300 กว่าบาทนะคะ นี่เป็นเงินไทยแล้วประมาณ300 กว่าบาท ปีกไก่ก็กิโลละ30 หรือ35นี่แหละคน คูเนอร์เนี่ย หน่อไม้ก็ถุงละ40 50 20 20 30จำไม่ได้10คนก็30 กว่าบาท ประมาณ300 300 300 400 บาทหม้อหนึ่งกินได้2 มื้อกินได้2 วันเสาร์อาทิตย์ก็ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเรากำลังเคี่ยวหน่อไม้อยู่นะคะ เราจะใส่น้ำต้มสุกเข้าไปนะคะ ทางไทยใหญ่ก็จะใส่ ชอบใส่น้ำเยอะๆไม่เป็นไรอ่ะ เสียดายไม่มีผักอีตู่ นี่ค่ะเราใส่น้ำร้อนเข้าไป แป๊บเดียวก็เดือดแล้วค่ะ เขา ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะแกงหน่อไม้ของสาวไทยใหญ่ก็เสร็จนะหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ แกงใส่ไก่ค่ะเห็นไหมล่ะ กิน2 วันจ้า เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ2 วัน แกงแล้วก็สุกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมน่ากินไหมคะ แกงแบบทางเหนือค่ะ ทางพม่าค่ะทางไทยใหญ่ค่ะแกงแบบไทยใหญ่ แซ่บเวอร์ค่ะ เราไม่ใส่น้ำปลานะเราจะใส่เกลือนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราจะปิดเตาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะสาวไทยใหญ่ทำไก่ไว้แล้วนะสาวไทยใหญ่จะมาอบไก่นะคะวันนี้ น่องไก่ค่ะ หมักกระเทียมพริกไทย มีน่องไก่กับปีกไก่นะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะไก่เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่สุกเลย กำลังเร่งไฟมันอยู่นะคะ เป็นพัดลมค่ะ 250 ประมาณ 20 หรือ 30 นาทีค่ะ กำลังเร่งไฟอยู่นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ กำลังไล่ที่เลยค่ะ สายป่านก็คอยกับข้าวยังไม่เสร็จนะคะ อยู่ในห้องครัวค่ะ นี่ค่ะ สักหน่อยเนาะ ตอนแรกก็จะดื่มอันนี้ค่ะ แต่มันยังไงไม่รู้ เลยอบไก่อยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ อยู่ในห้องครัว อากาศข้างนอกก็ดีอยู่นะคะ โชคดีค่ะ แซ่บบ่ แซ่บอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะทำกับข้าวต่อค่ะ เพราะว่าเรากำลังทำไก่อยู่ช่วงนี้ กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียว กับข้าว มีผัดผักกับไก่ทอดไก่อบ แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ไปแต่เมนูไก่ค่ะ ช่วงนี้ นี่ค่ะแกงหน่อไม้ใส่ไก่ ผัดผักรวมนะคะ กลัวสามีเลี่ยน แล้วก็มีน่องไก่ กินข้าวเหนียวกับไวน์แดงค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวเหนียวกับไวน์แดงนะคะ ไวน์แดงนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงกินข้าวเหนียวกับไวน์แดงนะคะ มามามากินข้าวด้วยกันนะคะ ทำอาหารให้ดูนะวันนี้แต่ไม่ได้กินให้ดูนะคะ เพราะว่าเกรงใจ กินไม่อิ่มค่ะ พูดตรงๆ น่ากินหรือเปล่าคะน่องไก่อบนะคะ ปีกไก่อบนะคะ ไม่ใช่น่องไก่น่องอะไรไม่รู้ ผัดผักรวมมิตรค่ะ สาวไทยใหญ่ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ติดตามชม YouTube สาวไทยใหญ่ในสวีเดนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Att drabba Brynäs och HV Powerplay. Så att jag tycker att det är en svag start av domarna.
กินข้าวเหนียวกับสาวไทยใหญ่นะคะ
Kommer in i den här matchen som man bör göra i alla matcher, men framförallt i den här matchen extremt viktig.
แกงหน่อไม้อร่อยมากเลย
Igång med andra perioden.
หน่อไม้ส้ม
Vi har inga utvisningar med oss in till starten av den.
แล้วผัดผัก
Ingen icing heller. Niklas lägger handsken på.
ผัดผักรวม
Brynäs form, ja. Peter Anderssons gäng. Det här är de 8 senaste matcherna. Det är 2 vinster på dem hemma mot Örebro och Frölunda. Två lag som kanske inte har stort desperationsuttryck som Brynäs har. Absolut inte, så är det. Det är alltid, alltid starkt att vinna. SHL är en extremt bra liga där det är svårt att vinna. Alla lag är så välcoachade och så vidare.
หน่อไม้ส้มค่ะ
Brynäs del, jag säger man har inte hittat rätt i sitt spel, man har inte hittat rätt. Ja, det är många saker man absolut inte har hittat rätt överhuvudtaget med, men
อร่อย
får man ta en annan säsong. Nu gäller det bara att vinna matcher. Så är det. Nu kommer Bergström i tämja och lyfter klubban på skott.
แกงใส่ไก่
Holmström istället. Filip Sandberg där igenom ett mål. Holmström är ute i sargen istället. Nu Anton Redin.
สาวไทยใหญ่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับทุกคน ติดตามชม YouTube ของสาวไทยใหญ่ด้วยนะคะ
In den studsande
สวัสดีค่ะ
Bergström.